ตำรวจทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
เอานั่งลงค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
เอานั่งลงค่ะ
ขอบพระคุณครับคุณครู
วันนี้มากันครบนะคะ มากันครบไหม ครบนะคะกี่คนน่ะวันนี้ครบกี่คนสิบเอ็ดคนค่ะวันนี้นักเรียนก็แต่งตัวเรียบร้อยแต่งกาย เรียบร้อยดีนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะครูจะ มาให้ความรู้นักเรียนนะคะในเรื่องของการ เขียนชื่อเรื่องนะคะการตั้งชื่อเรื่องการเขียนคำนำจากเรื่องแล้วก็บอกแก่นของเรื่องได้นะคะ แต่ก่อนอื่นที่นักเรียนจะได้รับความรู้วันนี้นักเรียนก็ต้องทำแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะว่า เรายังไม่ได้รับความรู้เนี่ยเรามีความรู้พื้นฐานสักประมาณไหนนักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะไม่ต้องกังวลเพราะว่าเรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้เรียนใช่ไหมคะอ่าทดสอบก่อนเรียนก่อนเรายังไม่ได้เรียนไม่ได้ไม่ต้องกังวลในการทำแบบทดสอบเพื่อให้เวลาทำสิบนาทีนะคะ เตรียมไว้นะคะเอากลุ่มที่หนึ่งใครเป็นใครเป็นประธานคะ อุ่นใครเป็นเลขา โอเค กลุ่มที่สองใครเป็นประธานลูก บอลบอลใครเป็นเลขาที่จดข้อมูล ทิ้งนะโอเคเอาต่อไปกลุ่มที่สามใครเป็นใครเป็นอ้าวโบนัสเป็นใครเป็นคนใครเป็นเลขาอ้าวบีมทีนี้ นักเรียนฟังครูก่อนนะคะเดี๋ยวครูจะมี บัตรภาพให้ นะคะมีบัตรภาพให้แล้วก็จะมี บัตรข้อความให้นักเรียนนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทำอะไรฟังนะเดี๋ยวครูจะมีบัตรภาพให้นักเรียนแต่ละกลุ่ม บัตรข้อความก็ให้ไปคนละกลุ่มเหมือนกันเพราะฉะนั้นแต่ละกลุ่มก็จะได้กี่แผ่นคะสองแผ่นคือแผ่นที่หนึ่งคือเป็นบัตรภาพแผ่นที่สองคือบัตร ข้อความนะคะป้อนบัตรข้อความทีนี้ให้นักเรียน พิจารณาภาพพิจารณาข้อความ นะคะ ว่า มันสื่ออะไรเราบ้างเราเห็นอะไรบ้างจากภาพนี้ เรารับรู้อะไรบ้างจากข้อความที่เขาบอกเรา นะคะให้เวลาเอาบัตรภาพก่อนห้านาที นะคะเดี๋ยวบัตรภาพก่อนห้านาทีแล้วก็เดี๋ยวครูก็จะถามแต่ละกลุ่มไหมแต่ละกลุ่มก็เลขาก็ทำหน้าที่จดตามที่เพื่อนบอกเดี๋ยวค่อยนำเสนอกันนะคะเอาเลยค่ะลงมือเลยเอาตั้งไว้ตรง ขอเอาเป็นบริบทแก่นใหญ่ ได้ไหมคะได้ไหมคะ ได้หรือยังได้หรือยัง
ได้แล้วค่ะ
อ่าได้แล้วกลุ่มสามบอกว่าก็ได้ได้หลายข้อความแล้วใช่ไหมคะจากภาพนั้น อ่ากลุ่มหนึ่ง พร้อมนำเสนอหรือยังได้กี่อย่างแล้วเอาเขียนไปเลยค่ะเดี๋ยวเผื่อกันลืมจดไว้ใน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 กระดาษในบันทึกของเราอันนี้ไหนจดหรือยังคะ อ่าโอเคกลุ่มสองก็ได้เยอะแยะเลยอ่าพร้อมหรือยังเดี๋ยวให้นำเสนอนะ เออ ช่วยกันดีไหมส่งตัวแทนนะแล้วแต่ละกลุ่มก็ส่งตัวแทนว่าให้ใครตอบก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าตอบเหมือนกันก็ เอาข้ออื่นมาตอบเข้าใจไหมคะเข้าใจไหมเอาพร้อมมาดูเอากลุ่มกลุ่มไหนก่อนยกมือ จากครั้งแรกข้อสอบทำครั้งแรกเป็นไงรู้สึกว่าเป็นไงครั้งแรก ฮะ ข้อสอบที่ทำตอนแรกเป็นไง
ยาก
ยากพอตอนนี้เราเรียนแล้วเรารู้สึกว่าเราทำข้อสอบเมื่อกี้ทำได้ไหม
ได้
ได้ อาสรุปใจความสั้นๆอีกเรื่องหนึ่งก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะคะ ชั่วโมงนี้ก็คือ การที่เราจะตั้งชื่อเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราต้องนึกถึงอะไรคะ ภาพนึกถึงข้อความให้สอดคล้องกับภาพให้สอดคล้องกับข้อความแล้วก็ต้องเป็นไงคะ เป็นเรื่องที่เออสั้น ใช้คำที่สุภาพแล้วก็
ไม่ซ้ำครับ
สื่อ สื่อสื่ออะไรนะคะดึงดูดให้คนมาอ่านใช้ข้อความที่สวยหรูใช่ไหมคะส่วนใจความสำคัญเออโทษส่วนการเขียนคำนำ ก็บอกว่าเป็นการบอกว่าเรื่องที่ผู้ที่ที่เราจะแต่งอ่ะเราต้องการที่จะนำเสนอให้เขารู้เรื่องเกี่ยวกับอะไร ใช่ไหมคะอ่ารู้เรื่องเกี่ยวกับอะไรให้เขาช่วยช่วยทำอะไรบ้างร่วมมือกับเราทำอะไรบ้างแล้วก็ที่สำคัญก็คือก็ต้องมีการขอบคุณผู้ที่ให้คำแนะแนะนำช่วยเหลือในการที่เราแต่งเรื่องเขียนเรื่องอะไรแบบนี้นะคะส่วนแก่นของเรื่อง ยังไงคะ เราจะบอกแก่นของเรื่องได้เราต้องไปสื่อที่ไหน เราต้องไปเล็งที่ไหนคะ ไปพิจารณาที่ไหน เราต้องไปดูอะไรเราจะบอกแก่นของเรื่องได้
เรื่อง
ต้องไปดูที่เนื้อเรื่องใช่ไหมคะต้องไปดูที่ภาพว่าภาพนั้นเขาสื่ออะไรให้กับเราต้องการจะบอกอะไรใช่ไหมคะเหมือนที่นักเรียนทำนี่แหละนะคะแก่นของเรื่องก็คือใจความของเรื่องสำคัญที่ว่าผู้เขียนต้องการจะ จะจะจะสอนอะไรใช่ไหมคะอ่าเช่นต้องการในเรื่องเรื่องนั้นต้องการจะสอนเรื่องความซื่อสัตย์ความขยันโอเค นะคะวันนี้นักเรียนก็ให้ความร่วมมือในการ เรียนในการทำกิจกรรมเป็นอย่างดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ นะคะในชั่วโมงต่อไป วันนี้เอาแค่นี้ก่อนเอาหัวหน้า